ตอนนี้เซอยู่ที่สนามแข่งรถแก่งกระจานเซอร์กิต จังหวัดเพชรบุรี แต่วันนี้เซไม่ได้พามาดูแข่งรถนะคะ เซพามาดูการแข่งขันกีฬาโรลเลอร์สกีชิงแชมป์เอเชีย หรือ ASIAN Cup 2025 สนามแรกค่ะ การแข่งขันกีฬาโรลเลอร์สกีชิงแชมป์เอเชีย ที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพสนามแรกปี 2025 ถ้าจะบอกว่านี่คือก้าวสำคัญของการเติบโตของกีฬาโรลเลอร์สกีในไทยก็ว่าได้นะคะ แล้วเพราะอะไรถึงได้รับความไว้วางใจ ได้เป็นเจ้าภาพของรายการใหญ่ระดับเอเชียขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราสามารถที่จะจัด รายการสำคัญต่างๆได้ค่อนข้างจะดีทีเดียว เช่นรายการการแข่งขันชิงชนะเลิศประเทศไทยที่จัดกันมาติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็จำนวนนักกีฬาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง 300 คน เฉพาะนักกีฬาไทยนะและในครั้งนี้เนี่ยก็มีนักกีฬาต่างชาติเข้ามาเกือบ 80 คน ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะ จริงๆแล้วเราไม่ได้กระโดดเข้ามาเป็นชิงแชมป์เอเชียเลย เพราะก่อนหน้านี้เราจัด Alpine Ski FIS Race ที่ประเทศอิตาลี การแข่งขันที่อยู่ภายใต้การดูแลของ สหพันธ์กีฬาสกีและสโนว์บอร์ดนานาชาติ
ครั้งนี้เห็นแล้วเห็นพัฒนาการทุกคนคือรู้หน้าที่ตัวเองหมดเลย ในมุมของผู้จัดงานนะครับ เราสามารถที่จะพัฒนา skill เขาในด้านนั้นต่อยอดขึ้นไปได้อีก คือจากเมื่อก่อนนึกภาพว่ากรรมการคือแค่ยืนแล้วดู ตอนนี้กรรมการดูแล้วเล็งว่าผิดกฎไหมได้ด้วย ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดในอนาคตมีอีเวนต์ระดับโลกเพิ่มเข้ามา เขาไม่จำเป็นต้องเอากรรมการจากต่างชาติเข้ามายืนไอ้ตำแหน่งแบบนี้มาตรฐานกรรมการเรามันจะกลายเป็นแบบความเชื่อมั่นขึ้นในระดับนานาชาติและไประดับโลกในที่สุด ก็อันนี้ต้องขอบคุณมากเลยตอนที่เรามาดูสนามปกติสนามแข่งรถทั่วไปมันจะแฟลตแต่ที่เนี่ยถูกออกแบบพิเศษที่มีทั้งขึ้นเนินลงเนินเพื่อจะ challenge แล้วมันเลยกลายเป็นสิ่งที่มันตรงใจเราเลย เราต้องการขึ้นและลงแบบนี้แหละ ซึ่งในประเทศไทยผมคิดว่าในวันนี้นะ ผมคิดว่ามีแค่ที่นี่ที่เดียว
จริงๆเราก็ยินดีอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากสนามแข่งรถก็คือสนามกีฬาประเภทหนึ่ง และเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจำเป็นจะต้องใช้เฉพาะแข่งรถ ที่นี่เรานอกเหนือจากแข่งรถแล้วมีแข่งจักรยานก็มีวิ่งมาราธอนก็มีพื้นที่เราเป็นพื้นที่ปิดพื้นที่ส่วนตัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการควบคุมไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัย หรือการตัด track ให้วิ่งในรูปแบบต่างๆได้เนี่ยก็น่าจะสะดวกกับทางโรลเลอร์สกีสมาคมโรลเลอร์สกีด้วย ถ้าคนมาดูจะรู้สึกสนุกกว่าเพราะมันเห็นทั่วนะครับ ผมไม่ได้พูดคุยกับนักกีฬาต่างชาติหลาย ๆ คน เขาก็ถามว่าปีหน้าเขาจะจัดที่นี่ไหมผมบอกว่าสมาคมจัดเราก็ยินดีหวังว่าเขาก็คงมีfeedback ที่ดี ๆ ไปไม่ใช่เฉพาะสนามนะครับสำหรับการที่มาประเทศไทยอีกหน่อยเขาอาจจะชวนกันมาเยอะขึ้น เราก็กระจายรายได้ให้ชาวบ้านแถวนี้ด้วยนะครับร้านอาหารเอ่ยที่พักเอ่ยชาวบ้านก็happy นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกดีใจ
How did you feel about this competition, the Asian Cup 2025, and Thailand's, first time for Thailand hosting an Asian Cup?
Yes.
How was it? <laughs>
Because I've been here maybe 3 years before, and then I've been Rayong and Chiang Mai. It's the Just Peace race, but now we started new Roller Ski Asian Cup from here, Thailand.
Yeah.
Because I saw them very good prepare for the competition, very good organizer, because the organizer, they are good familyship,
Yeah. I see.
friendly and familyship each other, so they working very hard.
Right. So, yeah. <laughs>
Yeah, that's why this is so nice.
Yeah.
And then this place is so nice for looking every course.
Beautiful.
This is I've never seen before in the world.
Right. How was it for you and for the athletes to compete here?
We have some uphills here. It's very good for classic race as today. We have good downhills, and
Yeah.
I like it. And I think most of team very like it.
And how was it, this circuit? It's a lot of curves, right?
Yes, a lot of curve, very big uphill, big downhill.
Was it hard?
There's no rest time. Only push, push.
No rest time.
Yes.
I see. What did you like about coming here?
All like weather, people, food, all I like Thailand.
Oh, that's so nice.
Yeah.
Would you come back?
Yes.
<laughs> Okay.
I love Thailand.
Oh, that's so nice.
Okay.
นอกจากการบริหารจัดการการพัฒนาบุคลากรและสนามแข่งขันแล้วนะคะ ในส่วนของศักยภาพของนักกีฬาโรลเลอร์สกีของไทยเรายังมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆค่ะ
แผนในหัวผมก็คือเราจะไม่แซงเขาก่อน เราจะเก็บแรงไว้อัดสุดท้ายตรงนี้ครับ จังหวะนั้นเป็นเกาหลีแล้วก็คาซัคอยู่สองข้างเลยครับโอ้โหทีแรกจังหวะ downhill เราผมยังตกใจปุ๊บแล้วมันไม่มีอะไรมันไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ อัดให้สุดชีวิต มีอะไรใส่ให้หมดเลยครับ โอ้โหดีใจแบบ เอ้ยมันได้สักทีวะ คนไทยมันทำได้ ได้ยินครับได้ยินทุกคนตะโกนเลยครับ เสียงเชียร์มีผลจริงครับ ตอนเข้าเส้นนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าคิดถึงทุกคนที่แบบเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเลยครับ แบบพูดแล้วขนลุก <laughs> คือผ่านอะไรมันก็ต้องเยอะครับ มันได้ถึงจุดนี้มันภูมิใจในตัวเองแล้วก็คนรอบข้างครับที่ผลักดันผมมาถึงจุดนี้ครับเหรียญทองที่ได้มันทำให้รู้ว่าแบบไทยเราไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะครับ ไทยเราโอ้โหก็เก่งมากนะครับระดับหนึ่งสู้กับเขาได้เลย
มันเป็นสิ่งที่เกินคาด แต่ถามว่าคิดไหมคิดแอบคิดลึกๆ แต่ไม่กล้าคาดหวัง แต่วันแรกน้องทำผลงานได้ดีมากๆ ไม่ใช่แค่น้องกล้าคนเดียวที่สามารถคว้าเหรียญทองได้ แต่น้องทุกคนผมเห็นถึงการพัฒนา เห็นถึงใจที่เขาสู้ในการฝึกซ้อมและอดทนจนมาถึงรอบมหกรรม พอมาถึงเมื่อวานวันที่ 3 โจ๊กเกอร์ก็มีโอกาสได้ติดโพเดียมเป็นที่ 3 นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมาย เพราะว่าถ้าเกิดอดทนฝึกซ้อมและลงมือทำน้องสามารถทำได้และมันเกิดขึ้นได้จริงครับ
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ประมาณ 500 เมตรครับ 7-8 คนเลยครับ ต่างคนก็ต่างระแวงกันนะครับ ผมก็อยู่หลังสุดเลย ก็กัดฟันเลยครับ เห็นคนอื่นเขาปล่อยกันเรื่อยๆครับ ผมจังหวะนั้นก็ยัดเข้าไปเลย หมดเลยครับ ก็เกือบจะตะคริวกินไปแล้วครับตอนหน้าเส้นนี้คือได้สักทีมันแบบผมได้ปลดปล่อยสักทีได้โล่งสักที แล้วก็ทำตามเป้าหมายตัวเองสักทีครับทำให้ผมมั่นใจว่าผมไปต่อได้ครับมันจะไม่จบแค่นี้แน่นอนนะ
Very big progress for Thai athletes. If last year they were strong just in sprint, but today we see medal for Thai athlete in distance in 15K. It's very good.
Amazing. Yeah.
Yeah, I think Thai athletes have a very good future, and in 1-2 years we want to see Thai athletes on the podium on World Cup.
In Korea, it's quite good level, but before in Thailand is low level I saw. But now we almost catch up with the Korean team and Kazakhstan team, so it's good. I'm unbelievable for that. I met him first time in maybe 3 years before. It is beginner, but now it's third place.
Amazing.
Amazing, yeah.
Yeah, that's so amazing. Thank you so much.
Yeah, thank you very much.
Thank you for all your support as well.
Thank you very much.
We really have to thank Korea.
Thank you very much.
<laughs>
Good.
ในภาพรวมพอใจนะผมคิดว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจมาก จริงๆนะสำหรับผมเนี่ยผมว่าเกินความคาดหมายนะแต่ว่าบางคนในสมาคมเขาก็บอกว่าก็เป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่แล้ว
สิ่งที่ดีใจอย่างหนึ่งในมุมมองของผู้จัดก็คือมีบางทีมเนี่ยเดินเข้ามาบอกว่าการจัดการแข่งขันที่ไทยครั้งนี้เนี่ยเลเวลดีกว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกบางสนามด้วยซ้ำมันเลยทำให้เราเนี่ยมีแรงผลักดันในการที่จะสู้ต่อไปนะครับในเรื่องของการจัดการแข่งขันครับในเอเชียนคัพในครั้งนี้ครับ
คาซัคสถานบอกว่าเอ๊ะเนี่ยดูไปดูมานะสภาพสนามสภาพพื้นที่venue มันไป World Cup ได้เลยนะแค่บอกว่าฮะทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอบอกว่าใช่มันเป็นไปได้ เพราะว่ามันเหมือนเรามี environment ที่ปิดอย่างเงี้ยครับแล้วก็สนามกว้างพอในการจัดแบบอีเวนต์ใหญ่ๆได้เลยครับงั้นในอนาคตรองรับได้แน่ๆ
ไม่ใช่แค่ได้เป็นเจ้าภาพจัดรายการใหญ่ระดับเอเชียนะคะ แต่ต้องถือว่าเราทำได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านของการจัดการแข่งขัน และในด้านผลงานของนักกีฬาไทยค่ะ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญเลยนะคะสำหรับการพัฒนาและเติบโตของกีฬาโรลเลอร์สกีในประเทศไทย ต้องรอชมกันนะคะว่า สมาคมกีฬาสกีและสโนว์บอร์ดแห่งประเทศไทย จะสร้างประวัติศาสตร์อะไรได้อีกต่อไปบ้าง รอชม รอเชียร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เย้